เขาดูครับดูครับ ดูฮอลแลนด์ ดูฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ ตอนนี้จมแล้ว ดินแฉะ นี่ไก่ เอาหางมาใส่เอาแก หาง หางหายไปไหน นี่จมเลือดเหนียว ฮอลแลนด์ <laughs> เพราะว่าแกเพิ่งลายใหม่
ว่านี่เดียวอยู่หรอ
มันเบาเลย โอ้เจ้าพอในขาคนนี้หนาจบเนี่ยก็ลื่นเลย พอว่า
ว่าไปไอ้นา
เนี่ย
ดูหางโบไว้นี่
อืม จมลื่นดินมันเปียก ขับหนาเลยวะ ขับขับขับหนาเลย เออเลิกเอา ขับหนาเป็นไง แต่ไม่หนา หนาอะไรไปดี
ตรงให้ดันเลยล่ะ
ลื่นลื่นก็ได้ลื่นเนี่ยพอ ดินแห้ง